Honda Jazz ตัว V ปี สองพันสิบสอง ส่งต่อที่ราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับโปรโมชั่นออกรถ ศูนย์ บาท ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าประกันภัย ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะคะ ผ่อน แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยว ออแอล พาชมรอบคันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือโฉมรถของเรานะคะ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า แอล รุ่นรองท็อปสีขาวทรงสวยเลยนะคะ ปี สองพันสิบสอง จ้า รถสวยทั้งภายในและภายนอกเลยนะคะ รถเดิมๆไม่เคยติดแก๊สค่ะ ช่วงล่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากเลยค่ะ มาพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อเลย กระจกไฟฟ้าบวกเซ็นทรัลล็อกค่ะ ถ้ากำลังมองหาแจ๊สสีขาวอยู่แนะนำคันนี้เลยค่ะ รถดีๆเลย มาดูใกล้ๆนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าโคมไฟใส่กิ๊กเลยค่ะ มาพร้อมกับแม็กสปุนลายห้าก้านนะคะ ด้านข้างสีเต็มพร้อมใช้งานค่ะ มาพร้อมกับกันสาดให้เลยนะคะ และด้านหลังค่ะ ไฟท้ายสมบูรณ์ค่ะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้จ้า เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยนะคะ มาฟังเสียงท่อกันค่ะ มาดูภายในตัวรถกันเลยจ้า เบาะหนังสีดำนะคะ คอนโซลสีดำค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์แค่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ไมล์น้อยมากๆเลย คอนโซลตรงกลางนะคะ เกียร์ออโต้จ้า เบาะผู้โดยสารด้านหลังค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ และที่ใส่สัมภาระด้านหลังนะคะ และเบาะคู่หลังสามารถพับได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Honda Jazz คันนี้สวยใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าสนใจออกรถนะคะ ติดต่อ ออแอล ที่ ศูนย์หกสี่ หกเก้าห้าห้าสามหกสอง นะคะ หรือว่ากดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้ค่ะ มาดูรถได้ที่ซอยสุวินทวงศ์ สี่สิบสอง หรือโซนนิคมลาดกระบัง เข้าทางซอยฉลองกรุง ห้าสิบสาม นั่นเองค่ะ เข้าได้หลายทางนะคะ สำหรับวันนี้ ออแอล ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย